สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้เนาะ
สวัสดีค่ะ แม่นจ้ะพี่น้อง
วันนี้กลับมาไลฟ์สดกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้จารย์สุขมีเมนูที่จะมาแนะนำเด้อพี่น้องเด้อ
แจ่วฮ้อนจ้ะพี่น้อง
แจ่วฮ้อนนะครับผมโอ้โห
พร้อม ผัก
ผักของเราเนาะ แต่ก็ เดี๋ยว
แจ่ว
แนะนำเมนู น้ำไอ้แจ่วเนาะ
แจ่วฮ้อนเฮ็ดเองจ้ะพี่น้อง
น้ำจิ้มแจ่วของแจ่วฮ้อนเนาะทำเองครับสูตรแม่แพรวาแพรวาชาแนล
แม่นแม่น
และก็ มีชุดก้อยขม นิดหนึ่งเนาะจารย์สุขเฮ็ดเองนะพี่น้องแต่จารย์สุขจะ ปั่นก้อยขมก่อนพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นหน้าเห็นตากันบ่ มาได้ครับผมบ้านไกลบ้านไกลเนาะ มากินน้ำกันได้แซ่บๆน้ำกันครับ สวัสดีวันที่ยี่สิบมีนาเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่แหละพี่น้องนะ อาจารย์สุขโอ้โห ขออนุญาตก้อยขมสักคำก่อน อืม แซ่บ
นี่ไง
อืม
อันนี้ใส่ผักก่อน
อร่อย อืม
ใส่ผักเดี๋ยวพี่น้องมันจะหอมเนาะ นี่ แล้วก็ใส่อันนี้ลงไป
น้ำเราเดือดได้ที่แล้ว
งั้น ใส่ไปเลยจ้า ใส่จุ่ม เนี่ยจะกินเขาเนี่ยจะกิน
มันมากินแจ่วฮ้อนน้ำกัน มีทั้งข้าวมีทั้ง
<laughs> สารพัด
แจ่วฮ้อนเนาะ อืม
แจ่วฮ้อนแบบสะดุ้งสะดุ้ง
อืม
มันจะแซ่บ
ขออนุญาตจัดหนึ่งวันนะครับผมสวัสดีครับ มาครับผมมากิน แจ่วฮ้อน น้ำกันเนาะ อืมเสือ กำลังสะดุ้งสะดุ้งเลยนะครับผม เป็นตาแซ่บว่าน้องแวนว่ามามามาเลยครับผม
มาจ้า มาแม่แว่น แซ่บแซ่บกำลังแซ่บแซ่บ
นี่นี่นี่ ขออนุญาตกินเลยครับผม อืม
สะดุ้งสะดุ้ง
อืม
อันนี้มันลื่นเลยนะ
แอมผักนะ
ตะเกียบไปนี่
อืม
นี่ สะดุ้งหันแหลก
ตับหวานป่ะ
แม่น นี่ไม่ต้องแบบ
อืม
อันนี้มากเนาะ
ไม่ต้องสูงมากตับหวาน
แมน
เอาประมาณตับหมก กำลังดีเนาะ
แล้วก็กินด้วยผักผักแก้ม
อืม อุ้ย
เอามา
ตับหวาน
แซ่บแซ่บ
ราดน้ำจิ้มแจ่วเข้าไป ก่อนนะยัดเป่า
อันนี้พวกเศษ
เดี๋ยวแควหลุด
เศษมันมันเนาะ
อืม แซ่บ
ใส่ผักกินผักด้วย อืม
เข้ากับบรรยากาศเนาะอากาศบ่ บ่ฮ้อนปานใด
แมน
น้ำลายแตกเลยเพิ่นว่าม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 ากินกันแล้ว
มาแม่ <laughs> ทำเองทำเอง
มากินน้ำกันเด้อน้องเด้อ
อืม
ก้อยขม อันนี้ก้อยขมจารย์สุขทำเอง เฉพาะอุจุนี่ล่ะ จะไปปั้นผู้เดียว อืม
อืม
เมนูเนื้อนะครับผมวันนี้สำหรับคนไม่ทานเนื้อก็ต้องขอโทษขออภัย อืม
โหระพา ยองลงไป
อืม
นำลงไป
อืม อืม
พ่อปูอัด อืดแล้วจ้ะ นี่
กินร้อนๆเนาะ
แม่น อืม
ปึ๊บอืม
อืม
แจ่วฮ้อนทำเอง อืม
มีเส้นน้ำเนี่ยเพิ่มเอาเส้น
เนาะ
อืม
อืม ข้างหลัง
เอาเส้น
อืม กินร้อนๆ
เส้นลั่น มาเด้อแซ่บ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 
อืม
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 จวดจวด
กินครับ จารย์สุขกินกับข้าวเหนียวนะครับผม
สองอย่างเลยเนาะ
แจ่วฮ้อนกับข้าวเหนียว
เนี่ย
เข้ากันบ่นะครับ เพราะว่าจารย์สุขมี ก้อยขมอยู่เนาะนี่พี่น้อง จารย์สุขมีก้อยขม อืม
อืม
อืม ก้อยขม
กินทั้งข้าวกินทั้งแจ่ว
อืม
ฮ้อน
บ่จังสันซิบยูทอง
<laughs>
ต้อง
กินกับข้าว
สองรายการอืม
อือหือ พี่น้อง อืม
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 ใช่บ่
อืม
กินหลายๆสิได้จอย เนาะพี่น้องเนาะ
มันไม่สุดจอย อืม
ก้อยขม เฮ็ดเองกับมือครับผม อืม น้ำจิ้มแจ่ว
ลวกแบบ สะดุ้ง อืม
แซ่บหลาย อืม
อืม
เป็นไง
เลิศ นานๆกินที
เนาะ
อืม
เอาแบบสะดุ้งสะดุ้งเนาะ
อืม
มันถึงอร่อย
อืม
นี่มาได้ครับผมพี่น้องสวัสดี ทั้งสามท่านสี่ท่านเนาะ กินน้ำกินน้ำมาครับผมมากินน้ำกันครับคุณวันชัยจันทจร นี่ อืม แซ่บๆน้ำกัน
เมนูเด็ด
อืม
ตับหวาน
โอ้ ยาวมาก
อืม
หมอก็เฮาเต็มใจดี
ห่อนเลย
ร้อนไวอ่า ร้อนไว อืม ยุงเริ่มอาละวาดแล้ว
ยุ่งกับพ่อยุ่ง
น้ำจิ้มรสชาติ กลมกล่อมเนาะ กำลังดีเลยกลมกล่อม แบบเปรี้ยวนิดนึงหวานนิดนึง กินกับแจ่วฮ้อนเข้ากันดีครับนะครับผม อืม นะครับผมมา กินแจ่วฮ้อนด้วยกันเนาะ ติดบัณฑิตอินจานกินให้อร่อยนะครับครับผมครับ มาครับผมมา กินด้วยกันเนาะ เมนูนี้ก็นานๆทีจัดที
แม่นจ้ะ
อืม อืม
ต้องสั่งป่าเพิ่นมาเนาะ
อืม
ที่แกมาส่งกับข้าวกับปลา
อืม
ทุก วันที่ยี่สิบ พี่น้อง อื้อหือ สายโหดด้วยค่ะ
อืม
สายโหด
นั่นนี่ก้อยขมจานสุก นี่ชุดก้อยขม อืม ข้าวเหนียวด้วย
อืม มันลดได้นะ ลดระดับ
เอาละแรงเกิน
พี่น้อง เสียบเสียบเนื้อหวาน เนื้อสดมันหวานเนาะ
นี่ลูกชิ้นปลา
ใช่ อยากกินกับอะไรก็ใส่ไปเนาะแจ่วฮ้อนอ่ะมันก็คล้าย หมูกระทะเนื้อพี่น้อง คล้ายๆกันเนาะ
ชอบอะไรก็เติมไปเนาะ
แม่น
อืม ต้องมีผักด้วยเนาะ
นี่ เมนูเล็กหน่อยมา
เด็กๆชอบผู้ใหญ่ก็ชอบ
<laughs>
อืม อืม
ว้าว อือหือ
กินเนาะ บ่เป็นหยัง
น้ำชาแอมได้ไหม
อืม
<laughs> น้ำชาแอม
อืม ก้อยขม แซ่บได้ก้อยขม ซิมหรือบอกก้อยขมก้อย
ว้าว
อืม
เยอะไปไหม
เยอะไป
เฮ้ยพี่น้อง
อืม อืม
เลือด ขมอำลำพอดีแล้ว
อืมพอดี อืม
กินร้อน
มาได้ครับผมพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนเนาะ มากินกับจารย์สุขกับแม่แพรวายชาแนล
แม่นนะพี่น้องกำลังเขาทีเขาทาง กำลัง
ไฟกำลังดี
แซ่บ
ไฟกำลังร้อนดีเลยนะครับผมมามามา แซ่บๆน้องกัน
ตับสุกมากไม่อร่อย
อืม ต้องเติมน้ำหน่อยแล้วป่ะ เดี๋ยวจะตักนะเจ้า เดี๋ยวชุดนี้ออกก่อน
เติมไม่ต้องเติมเยอะ เนี่ย กิน
กินนะ
เริ่มอยู่แล้วเหรอ
ทานข้าวเหนียว กับก้อยขม อืม
เร่งมันก่อนก็ได้ เร่ง เบอร์สอง แมนปรับระดับได้ อืม
อืม อืม
มันสุกยัง
ปูอัด ปูอัดร้อนๆ อืม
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 แซ่บ
จากนาทีละ สิบเก้าละโอเคเนาะ
อืม
เดี๋ยวจะได้ลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้นะครับผมอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้จารย์สุขด้วยครับผม ไลฟ์สดก็จะขอจบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ